สวัสดีครับ วันนี้เราจะใช้เวลาไม่มากนะครับ เพื่อมาเสริมเคล็ดลับใน IELTS Speaking นะครับ พี่ขอบอกว่ามันยังมีวิธีการที่เราสามารถจะขยายประโยคที่เรากำลังพูดเนี่ย โดยใช้คำว่าเพื่อที่จะ ซึ่งก็ตรงกับภาษาอังกฤษคือคำว่า to คำว่า in order to หรือแม้แต่คำว่า so as to อย่าลืมจำนะครับ to in order to so as to to in order to so as to ทีนี้ตามโครงสร้างเนี่ย to แล้วก็บวกด้วย verb infinitive in order to บวกด้วย verb infinitive ได้เลย so as to ก็บวกด้วย verb infinitive แล้ว verb infinitive คืออะไร คือ verb ตัวแรกเลยของ verb ทุกตัว เช่น เวลาเราพูดถึง verb to be เห็นไหมครับ ตัว infinitive ก็คือตัว be นะครับ แล้วค่อยกระจายออกเป็นช่องหนึ่ง is am are was were หรือแม้แต่ be นะครับ ถ้าเกิดเป็น verb to have ล่ะ เราก็จะได้ infinitive คือตัว have ส่วนช่องหนึ่งจะเป็นได้ สอง กรณีคือ have กับ has นะครับ ถ้าช่อง สอง ก็ had ช่อง สาม ก็ had นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเป็น verb to do ล่ะ infinitive ของมันก็คือตัว do นั่นแหละครับนะครับ ช่องหนึ่งอาจจะเป็น do อาจจะเป็น does นะครับ ช่อง สอง คือ did ช่อง สาม คือ done อย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้น infinitive ก็จะหมายถึง verb ตัวแรกสุดเลยนะครับนะครับเผอิญว่า verb infinitive กับ verb ช่องหนึ่งเนี่ย มันจะมีบางกรณีที่มันเหมือนกันเลย คนก็เลยเข้าใจผิดว่า infinitive คือ verb ช่องหนึ่ง จริง ๆ ไม่ใช่นะครับ เป็นคนละอันกันนะครับ ตรงนี้ขอเน้นไว้อย่างนี้นะครับ คราวนี้เราก็จะขยายประโยคโดยการเติมคำพวกแบบ to in order to so as to เข้าไปได้เลย พี่จะโชว์ประโยคตัวอย่างนะครับ Farmers use chemical pesticides to get higher crop yields. Farmers use chemical pesticides in order to get higher crop yields. อันสุดท้าย Farmers use chemical pesticides so as to get higher crop yields. อ่าลองเอา สามคำนี้ไปฝึกพูดเพื่อขยายประโยคดูนะครับ ใช้ได้ผลจริงใช้ได้ผลแน่นอนนะครับ จะทำให้ประโยคของเราเนี่ยมันไม่สั้นไม่ห้วนจนเกินไป สามารถขยายความต่อได้ ก็จะไปเสริมเรื่อง fluency หรือความคล่องตัวในการพูด เพื่อที่จะไป up band หรือเพิ่มคะแนนขึ้นใน part IELTS Speaking นะครับ ลองฝึกกันดูครับ